ท่านก็ได้รู้สถานการณ์ว่า ในช่วงวันสองวันนี้จุดไหนที่เราไม่ควรจะผ่านไปนะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณทำเนียบรัฐบาล สะพานชมัยมรุเชษฐ์ทางแถบนั้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกทมนะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบนั้นก็เริ่มนะฮะที่จะมีการไปตั้งเต็นท์มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์มีการตั้งเวทีอย่างที่บริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลนะครับก็จะมีกลุ่มมวลชนเข้ามานัดจัดกิจกรรมกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเตรียมเอาตู้คอนเทนเนอร์นะครับตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหนามปิดที่ถนนพระราม 5บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ใกล้กับแยกพาณิชการนะครับแล้วก็บริเวณแยกสะพานมัฆวาน แล้วก็ยังมีนอกจาก นี้ก็ยังมีรั้วเหล็กอีกจำนวนหนึ่งนะฮะป้องกันกลุ่มที่จะเข้ามา ก่อจัดกิจกรรมหรือว่าสร้างสถานการณ์ที่เริ่มแล้วนะฮะตั้งตู้คอนเทนเนอร์แล้วเมื่อคืนนี้ นะฮะโดยรอบทำเนียบรัฐบาล
เป็นประเทศเดียวนะ เป็นประเทศเดียวนะที่เอาคอนเทนเนอร์มากันม็อบเนี่ย ยากลำบากมากนะ
จะ
จริงๆนะ
ขนไปขนมา
ที่อื่นก็มีแต่ไอ้อะไรนะไอ้ขด ลวดหนามเนี่ย
รั้วลวดหนามใช่ไหม
ใช่ที่นี่เอาตู้คอนเทนเนอร์ ถ้าเอาไอ้ขดรั้วลวดหนามเนี่ยมันจะไม่ง่ายกว่าเหรอใช่ไหมฮะ ยังไงเกรงว่ามันจะมาตัดทิ้งใช่ไหมล่ะ
เกรงว่ามันจะตัดว่ามันจะปาสิ่งของอะไรไงอันนี้มันยังสูงหน่อย นี่นะฮะนอกจากบริเวณนี้แล้วก็มีที่ลานคนเมือง ลานคนเมืองเนี่ยนะจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะมีการจัดกิจกรรมนะครับก็ไปสังเกตว่ามีตัวแทนของกลุ่มเริ่มที่จะมาตั้งเวทีตั้งเครื่องขยายเสียงจัดสถานที่เพราะว่าจะมีการปราศัยในวันนี้นะครับ
เป็น2จุดที่ผมไปประจำเลยนะ
สองที่นี้เหรอ
ลานคนเมืองเนี่ยก็ผมก็ไปเสาชิงช้าไปหาอะไรกิน
อ๋อ
ใช่ไหมที่ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ก็ใกล้ใกล้กับตลาดนางเลิ้งก็ไปหาอะไรกินที่ตลาดนางเลิ้งประจำ เซ็งเลยโคตรเซ็งเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปช่วง2 วันนี้ไม่ต้องไป
23 24 ให้2วันพอนะอย่าเยอะ โอ้โห นี่ฮะ ท่านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษนะฮะศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับบอกว่าท่านเฉลยประมาณว่าทำไมกวนแห่ขับไล่นะครับรัฐบาลลุงตู่เพราะว่าการเคลื่อนไหวขับไล่ลุงตู่ที่แห่นัดกันมาในตอนนี้มีเหตุผลที่น่าเชื่อถืออยู่หลายอย่าง ถ้าลุงตู่ผ่านเรื่อง8ปีไปได้ลุงตู่ จะต้องไปโลดแน่ดังนั้น พวกนี้จึงจำเป็นต้องหยุดลุงเอาไว้ให้ได้ก่อนที่จะโลดแล่นเป็นประธานการประชุมเอเปกเพราะตอนนั้นเศรษฐกิจไทย ก็ต้องอยู่ใน ขั้นขาขึ้นแน่นอนและจะทำให้ประเทศไทยมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลายสิบอย่างจากการประชุมเอเปกนะครับอย่างน้อยก็อยู่ในลำดับที่1ถึง10ของทุกประเทศทั่วโลกเรื่อง8ปีจึงเป็นโอกาสทองที่จะหยุดลุงตู่เอาไว้ให้ได้ ดังนั้นการระดมการเคลื่อนไหวจึงเกิดขึ้นในตอนนี้การกดดันลุงตู่จึงไม่ได้มุ่งให้เกิดผลต่อลุงตู่โดยตรงซึ่งดูเหมือนลุงตู่แกเฉยๆเสียแล้วดังนั้นผู้ที่อยู่เบื้องหลังม็อบจึงน่าจะต้องการกดดันให้ม็อบส่งผลกระทบต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญมากกว่านะฮะนี่คือถ้าปล่อยให้ลุงตู่อยู่ไปจนถึงพฤศจิกายนเป็นประธานนะฮะเป็นเจ้าภาพเอเปกได้ตอนนั้นเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับ บ้านเราเนี่ยจะมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็พูด คือรัฐบาลเนี่ยก็จะมีคะแนนนิยมมากขึ้น
อ๋อ
ต่างชาติก็จะชมนู่นชมนี่ใช่ไหมฮะ พวกนี้จึงแบบเราต้องสกัดอย่าให้ไปถึงจุดนั้นต้องเอาคนนี้ลงให้ได้ก็เรื่อง8ปีนี่แหละฮะ ก็มีอย่างที่ไหนท่านผู้ชมฮะ เขายื่นหนังสือผ่านคุณชวนไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วแทนที่จะรอศาลตัดสินปกติต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ ปกติเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าถึงศาลปุ๊บพอเรื่องถึงศาลปุ๊บคุณก็ยังมากดดันเขาต้องลง
อืมอืม
พอถึงวันที่24ต้องลงนะฮะทั้งพรรคฝ่ายค้านทั้งแกนนำม็อบทั้งหลายนะฮะไม่รอศาลเลย
อืม
แปลกมากไหม
ใช่
ดูสิฮะ โดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านนี่แบบอย่างพรรคเพื่อไทยออกแถลงการในนามพรรคเนี่ยให้ลุงตู่ลงทั้งที่ตัวเองก็เข้าชื่อยื่นหนังสือให้คุณชวน
ใช่
ส่งไปที่ศาลและทำไมพี่ไม่รอศาลวินิจฉัยนะฮะ
ใช่
แปลกไหม
นี่เขาส่งไปแล้วก็ยังขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยส่งไปแล้วแต่ไม่รอ อะไรเลยนะฮะ นี่นะฮะก็ตามดูในช่วงวันสองวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับว่าสถานการณ์นั้น จะไปไกลมากน้อยแค่ไหน
ใช่แต่ว่าคิวโปรแกรมของลุงตู่นี่นะพลเอกประยุทธ์เนี่ยยาวเลยนะฮะ เอาหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับพรุ่งนี้ท่านก็จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายครั้งที่1นะครับที่ตึกภักดีบดินทร์นะฮะ25 สิงหาคมนะครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ26 สิงหาคมนะฮะลุงตู่จะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาครับเป็นประธานในพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีพร้อมร่วมพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์อาคารเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดินและพิธีเปิดศูนย์ผ่าตัดหัวใจ 99 ปีรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ 26 สิงหาคมนะครับแล้วก็ยาวฮะไปจนถึงกันยายนนะครับวันที่ 5 กันยายนเดือนกันยายนเนี่ยจะมีหลายวันที่ท่านนายกจะต้อนรับแขกจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเวียดนามจะมาเข้าเยี่ยมคารวะนะฮะ นี่ฮะ ก็ติดตามต่อไปนะฮะ
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีคำสั่งจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะเรื่องให้
แล้วก็
ข้าราชการการเมืองออกจากตำแหน่งนะครับ แล้วก็แต่งตั้งให้คุณทิพานันท์สิริชนะได้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่ 20 กรกฎาคมปี 64 เป็นต้นไปก่อนหน้านี้นะฮะ เนื่องจากคุณทิพานันท์ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมปี 65 จึงให้คุณทิพานันท์ ข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเนื่องจากลาออก นะฮะตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 65 เป็นต้นไปสำหรับตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในส่วนของคุณทิพานันท์คาดว่าน่าจะมีการเสนอในที่ประชุมครม.ในวันนี้นะครับนี่นะฮะ
ก็เตรียมเป็นรองโฆษกใช่ไหม
เตรียมเป็นรองโฆษกเอาง่ายๆ
หลังจากที่เป็นข้าราชการการเมืองมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ